ฎีกานี้เนี่ยเป็นฎีกาที่เกี่ยวกับเรื่องประมาทนะ มันสามารถไปโยงกับ วิอาญาได้อีกนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Strong Suit Law นะครับผม วันนี้ เราก็จะมาทวนฎีกากันเหมือนเดิมเนาะ ซึ่งฎีกานี้เนี่ยเป็นฎีกาที่ เกี่ยวกับเรื่องประมาทนะฮะในกฎหมายอาญานะ ซึ่งมันสามารถไปโยงกับ วิอาญาได้อีกนะ มาตรา หนึ่งเก้าสอง นะครับ เป็นเรื่องที่พิพากษาไม่เกินคำขอนะฮะ ซึ่งพอมาอ่านแล้วเนี่ย มันสามารถนำไปออกเป็นข้อสอบได้ทั้ง ทางวิชาอาญาด้วยนะ หรือวิอาญาก็ได้นะ เพราะงั้น เลยต้องรู้ไว้หน่อยนะ ฎีกานี้เป็นเรื่องประมาท ประมาทเนี่ย ถูก บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบเก้า นะครับผม ซึ่งมาตรา ห้าสิบเก้า เนี่ย วรรคสี่เนี่ยเขาบอกว่าการกระทำโดยประมาทเนี่ยก็คือเป็นการกระทำความผิดที่ไม่ได้กระทำโดยเจตนานะครับผม แต่เป็นการกระทำโดยปราศจากความระมัดระวัง เออ ไม่ใช่มีเจตนา แต่เป็นการกระทำโดยปราศจากความระมัดระวังนะฮะ ซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นจักต้องมีตามวิสัยและพฤติการนะ เห็นไหม และผู้กระทำอาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้ แต่หาได้ใช้เพียงพอไม่ เนี่ย ซึ่งเราต้องท่องกันเนี่ย ไอ้ ความหมายของคำว่าประมาทเนี่ย จะต้องนำไปเขียนไว้ในข้อสอบด้วยนะฮะ เวลาจะวินิจฉัย ทีนี้เราก็มาโยงเข้าข้อเท็จจริงในฎีกานี้กันเลยดีกว่าว่ามันไปเกี่ยวกับการกระทำโดยประมาทยังไงนะ ฎีกานี้นะครับเป็นเรื่องเจ้าหน้าที่เนี่ย เจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นจำเลยที่สามในข้อเท็จจริงเนี่ย เจ้าหน้าที่มีหน้าที่ควบคุมและดูแลความปลอดภัยของผู้ต้องหา แต่ว่าไม่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ โดยปราศจากเหตุอันสมควร เออ เรารู้แล้วว่าจำเลยที่สามเป็นเจ้าหน้าที่ที่มี หน้าที่ควบคุมและดูแลผู้ต้องหานะฮะ แต่ว่าไม่อยู่ไง ไม่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ศาลเขาเลยบอกว่าเป็นการกระทำโดยงดเว้น การที่จะต้องกระทำเพื่อป้องกันผล ก็คือจะต้องทำเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นแก่ชีวิตผู้ต้องหา แต่เมื่อจำเลยที่สามเนี่ย กระทำโดยปราศจากความระมัดระวังเนี่ยศาลเขาเอาความหมายของคำว่าประมาทเนี่ยเข้ามาวินิจฉัยเลยนะฮะ เมื่อจำเลยที่สามกระทำโดยปราศจากความระมัดระวัง ซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นจักต้องมีตามวิสัยและพฤติการ และจำเลยที่สามอาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้ แต่หาได้ใช้เพียงพอไม่ หมายความว่ายังไง หมายความว่าจำเลยที่สามเนี่ยอาจใช้ความระมัดระวังฮะ ดูแลแล้วก็ป้องกันผู้ต้องหาได้นะฮะ แต่จำเลยที่สามไม่ได้ใช้เนี่ยฮะ นี่คือความหมายของคำว่าประมาทเนาะ การกระทำของจำเลยที่สามจึงเป็นการกระทำโดยประมาทนั่นเองนะ ซึ่งเป็นเหตุให้ ผู้ต้องหาเนี่ยตายเนี่ย เขาบอกว่าแม้เหตุเพลิงไหม้เนี่ย ทำให้เกิดผลคือความตายด้วยนะฮะ แต่ก็ไม่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำโดยประมาทของจำเลยที่สามเนี่ย และผลคือความตายของผู้ตายเนี่ยขาดตอนลง หมายความว่าถ้าจำเลยที่สามอยู่ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือเนี่ยก็สามารถช่วยเหลือผู้ตายได้ทันนะเพราะว่าห้องทำงานของจำเลยที่สามเนี่ยอยู่หน้าห้องขังเลยนะ ศาลก็เลยว่าความตายของผู้ตายก็เป็นผลโดยตรงจากการกระทำโดยประมาทของจำเลยที่สามนั่นเองจำเลยที่สามเลยมีความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตามมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดแห่งประมวลกฎหมายอาญานั่นเองนะ อืม ข้อเท็จจริงเรารู้แล้วว่าจำเลยที่สามเนี่ยมีหน้าที่ควบคุมดูแลผู้ต้องหาป้องกันอันตราย ให้ผู้ต้องหานะฮะแต่ว่าไม่อยู่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยถือว่าเป็นการกระทำโดยประมาทนะฮะสรุปของฎีกานี้ แต่ประเด็นที่น่าสนใจอีก ประเด็นหนึ่งที่ศาลวินิจฉัยไปเนี่ยไปโยงถึงวิอาญาด้วยวิอาญาในเรื่องการพิพากษาไม่เกินคำขอมันมีประเด็นตรงที่ว่า คือโจทก์เนี่ยเขาดันฟ้องไปว่าจำเลยที่สามมีเจตนาฆ่าเลยนะฮะจำเลยที่สามเนี่ย ไปนำสืบว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยจำเลยที่สามเนี่ย คือช่วยเหลือเต็มที่แล้วนะฮะจำเลยที่สามไปสืบในข้อเท็จจริงว่าจำเลยที่สามเนี่ยช่วยเหลือเต็มที่แล้วแต่ไม่สามารถ ช่วยผู้ต้องหาได้นะฮะศาลบอกว่าการนำสืบเช่นนี้ นอกจากจำเลยที่สามจะนำสืบต่อสู้ว่าไม่ได้กระทำความผิดตามฟ้องแล้วเนี่ย ยังนำสืบว่าไม่ได้กระทำโดยประมาทด้วย การที่โจทก์เนี่ยฟ้องผิด ไปว่าจำเลยเนี่ยเจตนาฆ่าผู้อื่นเนี่ย ถือว่าไม่เป็นเหตุให้จำเลยที่สามหลงต่อสู้นะฮะ คือแม้การที่โจทก์จะฟ้องผิดว่า จำเลยที่สามมีเจตนาฆ่าทั้งทั้งที่จริงเนี่ยเป็นการกระทำโดยประมาทเนี่ย แล้วจำเลยที่สามเขาก็ต่อสู้ว่าเอ้ยฉันดูแลผู้ต้องหาอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยศาลก็บอกว่าการนำสืบในกรณีเช่นนี้เนี่ยไม่ถือว่าจำเลยที่สามหลงต่อสู้นะทำไมศาลจะต้องวินิจฉัยว่าจำเลยที่สามไม่หลงต่อสู้ เพราะว่า ข้อเท็จจริงในการพิจารณาเนี่ย ได้ความว่าจำเลยที่สามประมาทไงฮะ จำเลยที่สามประมาทแต่โจทก์ดันไปฟ้องว่าเจตนาฆ่า ซึ่งตามมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเนี่ยวรรคสองกับวรรคสามเนี่ยเขาบอกเลยว่าการกระทำระหว่าง เจตนาและประมาทเนี่ยนะฮะไม่ถือว่าต่างกันในข้อสาระสำคัญนะฮะเว้นแต่ว่าจำเลยเนี่ยหลงต่อสู้เพราะงั้นศาลก็เลยวินิจฉัยว่าการนำสืบเช่นนี้ จำเลยเนี่ยเขาไม่หลงต่อสู้ฮะแม้จะแตกต่างนะครับผมข้อเท็จจริงที่ปรากฏในทางพิจารณาว่าประมาทเนี่ย แตกต่างกับข้อเท็จจริงที่กล่าวในฟ้องว่าจำเลยที่สามเจตนาฆ่าเนี่ยศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งก็ลงโทษตามข้อเท็จจริงที่ได้ความตามทางพิจารณาได้นะครับเพราะการกระทำโดยเจตนาและการกระทำโดยประมาท ไม่ใช่ข้อแตกต่างในสาระสำคัญ และไม่ถือว่าเป็นเรื่องเกินคำขอหรือเป็นเรื่องที่โจทก์ไม่ประสงค์ให้ลงโทษด้วยนะครับผมตามประมวลกฎหมายวิอาญา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง วรรคสอง และวรรคสามนั่นเองนะ ซึ่งฎีกานี้มันก็เชื่อมโยงทั้งกฎหมายอาญาและวิอาญา เพราะฉะนั้นมันสามารถนำไปออกข้อสอบได้ทั้งอาญาและวิอาญานะ ซึ่งประเด็นทั้งประเด็นออกข้อสอบในทางอาญาก็น่าสนใจ เพราะว่าเป็นการกระทำโดยประมาทของเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมดูแลนักโทษ ทางวิอาญาก็น่าสนใจเพราะเป็นเรื่องการฟ้องผิดระหว่างเจตนาและประมาท มีประเด็นในที่ว่าจำเลยที่สามไม่หลงต่อสู้ด้วย เออ เพราะงั้นก็น่าจดจำเป็นพิเศษในอีกฎีกาหนึ่งนะครับผม ก็ฎีกานี้ก็ประมาณนี้นะครับผม แน่นอนครับรายละเอียดฎีกาก็จะไปโพสต์ไว้ในเพจ Facebook ของ Strong Suit Law ไว้นะครับ อีกที่หนึ่งเหมือนกันจะได้เข้าไปอ่านกันเนาะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับผม ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ